สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปิยนุชอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ นักเรียนหลักสูตรสามัญความสามารถพิเศษ ILP ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน และแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ สสวท ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ นักเรียนหลักสูตร IP เตรียมหนังสือเรียน อจท นะคะ และอุปกรณ์การเรียนค่ะ ครั้งที่แล้วเด็กๆรู้จักเสียงดังเสียงค่อยกันแล้วนะคะ แล้วเราได้ยินเสียงดังเสียงค่อยได้อย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหม เราไปทบทวนกันก่อนเลยนะคะ
เสียงดังเสียงค่อย เป็นสมบัติของเสียงที่เรียกว่าความดังของเสียง ขึ้นอยู่กับพลังงานที่เดินทางมายังหูของเรา ถ้ามีพลังงานมาก จะทำให้เกิดเสียงดัง เช่น เสียงเครื่องบิน ถ้ามีพลังงานน้อย จะทำให้เกิดเสียงค่อย เช่น เสียงกระซิบ ระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงดัง ถ้าอยู่ไกลแหล่งกำเนิดเสียง เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงค่อย การวัดความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล
นักเรียนคะ ในแต่ละแหล่งหรือแต่ละสถานที่ เราได้ยินเสียงดังเสียงค่อย แตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งเสียงดังเสียงค่อย แต่ละสถานที่มีระดับเสียงที่แตกต่างกัน เราไปดูกันนะคะ
ระดับเสียงแต่ละเดซิเบล เทียบกับเสียงจากแหล่งใดได้บ้างคะ เสียงใบไม้ร่วง เสียงในห้องนอน เสียงกังหันลม ถือเป็นเสียงที่เงียบ และไม่มีผลกระทบใดๆต่อหูของเรา แต่ที่ระดับเสียง 60 ถึง 70 เดซิเบล จากการพูดคุย และการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมถึงที่ทำงาน ทำให้เรารู้สึกเกิดความรำคาญได้ค่ะ เสียงที่ดัง 90 ถึง 100 เดซิเบล จากการจราจรที่คับคั่ง หรือเสียงเพลงดังๆจากเครื่องเสียง สามารถทำให้เรารู้สึกปวดหูได้ เมื่อได้รับฟังเป็นเวลานานเกิน 8 ชั่วโมง เสียงเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม และเครื่องมือบางชนิด เช่น สว่านไฟฟ้า มีความดังถึง 120 เดซิเบล ซึ่งเป็นระดับความดังสูงสุดที่หูของเราสามารถรับฟังได้ค่ะ เสียงที่ดังถึง 150 เดซิเบล ซึ่งมีผลทำให้เยื่อแก้วหูขาดได้ทันที เช่น เสียงของเครื่องบินไอพ่น
เด็กๆ คะ ระดับเสียงที่เกิดมลพิษ ควรมีระดับเสียงเท่าไหร่คะ และมาจากแหล่งหรือสถานที่ใดบ้าง ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมลพิษทางเสียงและแนวทางป้องกันค่ะ เราจะเรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีการโดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปข้อมูลค่ะ เมื่อเรียนแล้ว สามารถอธิบายมลพิษทางเสียง และแนวทางป้องกันอันตรายจากเสียงได้ค่ะ จุดประสงค์ 1. นักเรียนสังเกตและอธิบายมลพิษทางเสียงได้ 2. นักเรียนสามารถบอกแนวทางป้องกันอันตรายจากเสียงได้ค่ะ 3. นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูล และการลงข้อสรุปข้อมูลค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่า มลพิษทางเสียงคืออะไร มีแหล่งใดบ้างที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง และส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างคะ เราไปดูกันค่ะ
มลภาวะทางเสียง หมายถึง สภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง อันก่อให้เกิดความรำคาญ หรือสร้างความรบกวน ซึ่งทำให้เกิดความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้ตกใจ และอาจถึงขั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยได้
องค์การอนามัยโลก
ได้กำหนดว่าเสียงที่เป็นอันตราย คือเสียงที่ดังเกิน 85 เดซิเบล ที่ทุกความถี่ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมสูง หรือทุ้มต่ำ ถ้าเป็นเสียงเกิน 85 เดซิเบล ก็ถือว่าเป็นเสียงอันตรายค่ะ
เด็กๆรู้ความหมายของมลพิษทางเสียงแล้วนะคะ เด็กๆคะ แล้วสถานที่หรือแหล่งใดบ้างคะ ที่ส่งผลทำให้เกิดมลพิษทางเสียง ไปดูกันค่ะ
ความดังของเสียง หมายถึงปริมาณพลังงานเสียงที่มาถึงหูเรา เสียงระดับปกติ ต่ำกว่า 80 เดซิเบล เช่น เสียงลมพัด เสียงฝนตก เสียงคนคุยกัน เสียงในระดับดังมากกว่า 80 เดซิเบล เช่น เสียงจากการจราจร เสียงพูดคุยของกลุ่มคน เสียงระดับดังมาก มากกว่า 100 เดซิเบล เช่น เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องเจาะถนน เสียงเครื่องดูดฝุ่น ซึ่งอันตรายจากเสียงที่ดังมากๆ ทำให้เยื่อแก้วหูฉีกขาดได้ค่ะ รถยนต์ 60-65 เดซิเบล มอเตอร์ไซค์ 95 เดซิเบล รถบรรทุก 95-120 เดซิเบล ระดับเสียงจากจราจรอยู่ที่ประมาณ 90 เดซิเบล แหล่งมลพิษทางเสียง 1. ถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ถ้าบนถนนที่มีการจราจรหนาแน่นมาก จะมียานพาหนะมาก ทำให้เกิดเสียงดังมากขึ้น 2. เครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้าง ก่อให้เกิดเสียงดังมากๆ เช่น เครื่องเจาะถนน มีระดับเสียงอยู่ที่ 120 เดซิเบล อาจทำให้หูอื้อและหูตึงได้ 3. เครื่องใช้ภายในบ้าน เช่น เครื่องดูดฝุ่น โทรทัศน์ วิทยุ ที่เปิดเสียงดังมากๆ 4. เสียงจากแหล่งอื่นๆ เช่น การจุดประทัด เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า การทะเลาะวิวาท ผลกระทบจากมลพิษทางเสียง 1. ผลต่อจิตใจ เมื่อเกิดมลพิษทางเสียง ทำให้รู้สึกหงุดหงิด รำคาญใจ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ และทำให้เสียสมาธิได้ค่ะ 2. ผลต่อร่างกาย ทำให้หัวใจของเราเต้นแรง มีอัตราการหายใจที่แรงขึ้น อาจเกิดกรดในกระเพาะอาหาร หรือหากทำให้ความดันโลหิตสูง ทำให้นอนไม่หลับ ประสาทหูเสื่อม หูตึง หรือหูหนวกได้ค่ะ 3. ผลต่อการทำงาน เมื่อเกิดมลพิษทางเสียง ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง 4. ผลต่อการสื่อสารทำให้ผลการรับส่งข้อมูล ข่าวสารเกิดความผิดพลาด อาจทำให้เกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 5. เกิดความเสียหายต่อวัตถุต่างๆ เช่น เสียงที่มีระดับเสียงดังมากๆ เช่น เสียงเครื่องบิน อาจทำให้วัตถุสั่นสะเทือน เกิดความเสียหายได้ค่ะ วิธีป้องกันอันตรายจากเสียง 1. กำหนดให้มีมาตรฐานควบคุมระดับความดังของเสียงทุกประเภท 2. การปลูกต้นไม้สูงๆ หรือสร้างกำแพงสูง เพื่อใช้เป็นแนวกั้นเสียงสำหรับบ้านที่ติดถนน 3. ใช้นิ้วมืออุดหูทันที เมื่อได้ยินเสียงดังมากๆอย่างกระทันหัน 4. การลดความดังจากเสียงเพลง หากเปิดเพลงเสียงดังมากเกินไป 5. ใส่อุปกรณ์ครอบหู อาจทำงานในสถานที่ที่มีเสียงดังมากๆ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมที่มีเครื่องจักรเสียงดัง บริเวณสนามบิน ที่อุดหูสามารถลดเสียงได้ 25 เดซิเบล ราคาถูก ทำให้ใส่ได้เป็นเวลานาน ที่ครอบหูสามารถลดเสียงได้ 40 เดซิเบล ทนทาน แต่ไม่เหมาะกับงานที่ใส่เวลานานๆค่ะ
เมื่อเด็กๆรู้จักมลพิษทางเสียงและแนวทางป้องกันกันแล้วนะคะ เด็กๆลองตอบคำถามของคุณครูดูนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงมีอะไรบ้างคะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียง เช่น บริเวณถนนที่มีการจราจรหนาแน่น ยานพาหนะที่ดัดแปลงท่อไอเสีย การทำงานของเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม เสียงจากเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
เด็กๆทราบไหมคะว่า ระดับความดังของเสียงเท่าไหร่ที่จัดเป็นมลพิษทางเสียง
ระดับความดังที่เกินกว่า 85 เดซิเบล จะเป็นอันตรายต่อหูได้ ถ้าฟังติดต่อกันเป็นเวลานานๆ อาจทำให้หูไม่ได้ยินเสียงชั่วคราวได้ค่ะ
ถ้าได้ยินเสียงดังมากๆ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ
เด็กๆจะรู้สึกรำคาญ หรือเอามือปิดหู ถ้าฟังเพลงนานๆ ทำให้รู้สึกปวดหูได้ค่ะ
ถ้าเราได้ยินเสียงดังมากๆ จะเป็นอันตรายต่อการได้ยินของเราอย่างไรคะ
ทำให้หูของเราไม่ได้ยินเสียงชั่วคราว หรือไม่ได้ยินถาวร เมื่อได้ยินเสียงดังมากๆ เป็นระยะเวลานาน
เด็กๆ คะ เราจะมีวิธีแก้ปัญหามลพิษทางเสียงได้อย่างไรบ้างคะ
1. หลีกเลี่ยงบริเวณเสียงดัง 2. ใส่เครื่องป้องกันหู จากกิจกรรมนี้สรุปว่า มลพิษทางเสียงและการป้องกัน อันตรายจากมลพิษทางเสียง ทำให้เกิดผลเสียต่อสมรรถภาพการได้ยิน ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพและจิตใจ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดน้อยลง แหล่งมลพิษทางเสียง การคมนาคมที่มีการจราจรหนาแน่น การก่อสร้างโดยใช้เครื่องใช้ที่ทำให้เกิดเสียงดังมากๆ ที่อยู่อาศัย การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เครื่องดูดฝุ่น หรือการเปิดเพลงเสียงดังมากๆ การป้องกันอันตรายที่เกิดจากเสียง ป้องกันจากแหล่งกำเนิดเสียง เราไม่ควรเข้าใกล้หรือไปที่มีแหล่งกำเนิดเสียงที่เสียงดังมากๆ ป้องกันที่ผู้รับเสียง เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้น ให้เด็กๆไปตอบคำถามพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้อ 1 มนุษย์สามารถทนฟังเสียงได้เท่าใด ค่ะ ตอบ ไม่เกิน 120 เดซิเบล หูคนเราสามารถรับเสียงดังได้ไม่เกิน 120 เดซิเบลค่ะ ข้อ 2 หากได้ยินเสียงดังกระทันหัน ควรทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ใช้นิ้วมืออุดหู ถ้าเราได้ยินเสียงดังอย่างกระทันหัน ให้เอานิ้วมืออุดหูทันที เพื่อป้องกันอันตรายต่อหู 3. เสียงลักษณะใดที่มีความเข้มของเสียงมากกว่าข้ออื่น ใช่แล้วค่ะ เครื่องเจาะถนน เครื่องเจาะถนนมีความดังของเสียงอยู่ประมาณ 120 เดซิเบล 4. ข้อใดเป็นมลพิษทางเสียงที่เป็นอันตรายที่สุด ค่ะ เสียงเครื่องบิน เพราะมีความดังประมาณ 150 เดซิเบล ข้อ 5 ใครควรใส่เครื่องป้องกันหู ใช่แล้วค่ะ ก๊อฟทำงานอยู่สนามบิน เพราะเครื่องบินมีความดังประมาณ 150 เดซิเบล ใส่เครื่องป้องกันหูทำให้หูได้รับความกระทบกระเทือนน้อยลง 6. ถ้าพี่ชายเป็นช่างซ่อมรถ นักเรียนจะแนะนำพี่ชายให้ป้องกันมลพิษทางเสียงจากการทำงานตามข้อใดจึงจะเหมาะสม ใช่แล้วค่ะ ใช้อุปกรณ์อุดหู เพื่อป้องกันเสียงดังทำให้หูได้รับความกระทบกระเทือนน้อยลง 7. ถ้าเราไม่อยากหูตึง หรือหูหนวกควรปฏิบัติอย่างไร ค่ะ เอามืออุดหู เมื่อขณะเดินผ่านเสียงดังมากๆ 8. เสียงที่มีระดับความเข้มเสียงตั้งแต่เท่าใด ขึ้นไป ถือว่าเป็นเสียงอันตราย ใช่แล้วค่ะ 85 เดซิเบล องค์การอนามัยโลกกำหนดเสียงที่มีความดังเกิน 85 เดซิเบล เป็นเสียงอันตรายค่ะ 9. เสียงดังทำให้เกิดอันตรายต่อเยื่อแก้วหูได้อย่างไร ถูกต้องแล้วค่ะ ทำให้เยื่อแก้วหูสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนฉีกขาด 10. ถ้ามีบ้านอยู่ใกล้ถนนใหญ่ เสียงดังมากๆ จะมีวิธีป้องกันเสียงได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ปลูกต้นไม้กั้นเสียง หรือสร้างกำแพงรั้วป้องกันเสียงค่ะ
ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมจากใบสรุปความรู้รหัส 31 ค่ะ นักเรียนสามัญความสามารถพิเศษ ILP
ทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ สสวท หน้า 74 และ 75 ค่ะ นักเรียนที่ไม่มีหนังสือเรียน ให้ทำในใบกิจกรรม รหัส 31 ค่ะ นักเรียน IP ทำแบบฝึกหัดในหนังสืออจท หน้า 135 ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และหน้า 141 ข้อ 4 ค่ะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว ให้ส่งการบ้านในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2564 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ